สู้วันต่อวัน โหน่งขอบคุณเท่ง ขอมะนาวห้าใบได้เป็นเข่ง ซึ้งน้ำใจยามวิกฤต ตาหม่ำนั้นก็ส่งน้ำพริกมาให้โหน่งกินกับข้าว พร้อมกับสู้พิษโควิดระบาดณขณะนี้ โหน่ง ชะชะช่าครับให้กำลังใจตัวเองและคนอื่นๆ ล่าสุดนั้นเจ้าตัวก็ได้โพสต์ภาพตัวเอง พร้อมทั้งแคปชั่นให้กำลังใจตัวเองอีกครั้งด้วยว่า วันต่อวัน เช้าวันใหม่ตื่นนอนคล้ายๆกัน สู้ๆครับ ก่อนหน้านี้เจ้าตัวก็ได้โพสต์คลิปกินข้าวกับผักกาดจอและน้ำพริกตาแดง ที่ตาหม่ำจ๊กมกและมดภรรยาส่งมาให้ พร้อมทั้งบอกว่า อิ่มมาก ผักกาดจอน้ำพริกตาแดง ขอเรียกน้ำพริกตาหม่ำกับยายมดแล้วกันนะ พร้อมทั้งได้โพสต์คลิปและภาพเท่งเถิดเทิงพร้อมมาลาภรรยา ขนมะนาวยกเข่งจากสวนมาให้ พร้อมกับขอบคุณในน้ำใจตลกเพื่อนซี น้ำใจยามยากสถานการณ์ยากลำบากด้วยว่า มะนาวสวนเท่ง ขอไปห้ามาทั้งตะกร้าเลยครับ ขอบคุณนะ พร้อมทั้งบอกได้ว่าสุดใจ โดยเท่งนั้นครับยังเอามะนาวไปฝากเพื่อนซีอย่างหม่ำจ๊กมกกันด้วย ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนครับที่เจอวิกฤตนี้ เราคนไทยจะผ่านมันไปด้วยกันครับ อีกหนึ่งช่องทางข่าวนะครับที่คุณจะสามารถติดตามและอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยครับ ที่สำคัญนะครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วย ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยครับ